สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคเนาะพี่พี่นักข่าวพร้อมนะคะ ไปได้เลยนะคะ ไปค่ะ
อ่ะมาเซนแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
ค่ะวันนี้มาร่วมงานไอคอนสยามรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็วันนี้ก็พวกเราก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานเอ่อ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่
Amazing
ครับผมก็ดีใจมากๆ
ครับ
เพราะว่าก็จริงๆ ดีใจตั้งแต่ได้รับโอกาสแล้วครับ เพราะว่าจริงๆ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นงาน Countdown ครั้งแรกของพวกเราด้วยเหมือนกันครับที่แบบว่าคือปีที่แล้วยังไม่เรายังไม่มีงาน
ใช่
Countdown เลยครับ แต่ว่าปีนี้ก็มีแล้วนะครับทุกคนก็มาหาพวกเราได้
คือเราเห็นเราเห็นมาตลอดนะว่าแบบ
อ่า
ที่ไอคอนสยามจะมีศิลปินมาเล่นเขาดาวน์แล้วก็มีจัดงานยิ่งใหญ่มีพลุยิง
ใช่ แล้วพลุยิ่งใหญ่มากใช่แต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ดูเพราะว่า
ใช่ แล้วปีที่แล้วเราก็บอกโอ้
ใช่ใช่
ถ้าได้เล่นก็ดี
เห็นเห็นแล้วมันแบบตื่นตาตื่นใจเนาะ
จริง
พอได้มาเขาน์ดาวน์แบบครั้งแรกปีแรกเลยแล้วมาได้งานยิ่งใหญ่อย่างไอคอนสยามเลยอะไรเงี้ยเออตื่นเต้นแค่ไหน
ครับผม
เอาจริงก็ตื่นเต้นมากครับผมว่าด้วยความที่เราเคยเห็นของปีที่แล้วมาแล้วด้วยว่าแบบยิ่งใหญ่แล้วแล้วเขาบอกปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วก็มี
อืม
ความอลังการอะไรมากมายก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก
ใช่ ใช่เพราะว่าปีนี้เป็นปีครบรอบ ห้า ปีของไอคอนสยามด้วยครับก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมฉลองครบรอบ ห้า ปี
ที่สำคัญเนาะเมื่อกี้ประกาศรายชื่อไปเราเป็นยังไงบ้างคะเราได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่แบบมีพี่แบมด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นมองเห็นพวกเราแล้วก็เลือกพวกเราเป็นศิลปินที่อยู่ในแบบว่าล็อตเขาดาวในปีนี้ครับอืมขอบคุณมากเลยครับ
เราจะต้องเตรียมยังไงบ้างคะแบบโอ้โหแบบแบบปะทะกับศิลปินเด็กแบบใหญ่ๆขนาด
โอ้
ปะทะเลยเหรอฮะ
นี้แล้ว
คิวก็อาจจะไม่ขนาด
จริงๆผมว่าไม่ไม่ประทะมากกว่าคือแค่ร่วมแจมกันบนเวทีเดียวกันมอบความสนุกให้คนดูก็พอแล้ว
แค่ขึ้นเวทีเออร่วมร่วม
ใช่
ครับใช่
อ่ะงั้นฝากอย่างค่ะฝากให้แบบแฟนๆมาเจอพวกเราเขาดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ที่ไอคอนสยาม
ปามีอะไรอยากฝากไหมครับ
ครับก็ฝากมาเชียร์พวกเราด้วยครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็
ครับ
เราก็เตรียมโชว์กันอยู่ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับทุกคน
ครับผมอืม
อ่ะ
ครับผม
อ่ะงานของพวกเรา
ครับ
ครับ
อ่า
ของพวกเรา
ช่วงนี้ก็คือ go inter กันบินกันเป็นนกเลยเป็นไงบ้างคะ
บินกันเป็นนกเลย
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงมาถึงพื้นเลยครับ <laughs> ก็ก็แบบว่ามีมีโอกาสได้ไปแบบว่าต่างประเทศด้วย แล้วก็ล่าสุดก็ที่ไปบ่อยๆจะเป็นเชียงใหม่ครับใช่
เชียงใหม่ครับ
ครับ
เพราะว่ามีงานแล้วก็มีล่าสุดเป็นเชียงใหญ่เฟสครับก็
อืมครับ
อ่า
สนุกมากๆเลยที่นู่นก็คืออากาศร้อนเหมือนที่กรุงเทพเลย
ก่อนเชียงใหม่ถามโตเกียวก่อนเห็นเราไปกับ
ครับ
snowman ด้วย
อ่
อ๋
เอ
า
อมีอะไรยังไงไปแจมได้คะระดับขนาดนั้นแล้ว
อ
โอ้ อ่า คือว่าตอนนั้นเอาจริงนะครับ คือเราเรา ตื่นเต้นมากที่ได้เจอพี่ๆวง Snowman ที่ Grammy ตึก Grammy ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็แบบเหมือนอารมณ์ว่า
ใช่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 
เอ้ยเรา สนใจแบบเหมือนต่างคนก็แบบเอ้ยรู้จักผลงานซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เราเขาบอกว่าเออเขาเห็นผลงาน PERSES นะแล้วเขาบอกเอ้ยพวก you เต้นเก่งมาก perform ดีมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นเขาก็เปิดคลิปที่เขาเปิดที่โตเกียวเขาไปเล่นที่โตเกียวโดมให้ดู
โตเกียวโดมใช่
ว่ามีคนดูสามหมื่นคนเลยแล้วก็แบบเป็นคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่มากก็เลยแบบ
ใช่เขายิ่งใหญ่มาก
มาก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 
เป็นเกียรติมากๆ
แล้วเขารู้จักเราที่เราไงขนลุกไหมแบบเฮ้ยระดับ Snowman เลยนะเออ
ครับ
ก็ดีใจครับที่แบบ มีคนรู้จักพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่า พี่ๆเขาก็น่ารักเหมือนกันนะครับแบบเขาคอยสิแล้ว
น่ารักน่ารัก
คือพี่พี่เขาดีดมากเลยอ่ะ
มีพี่พี่คนหนึ่งเขาเป็น
พี่ก่อน
<laughs> น่ารักมากเลย
เขาเป็นลูกครึ่งไทยด้วยครับแล้วเขาคอย
อ่าใช่
อ่ะใช่ใช่
พูดภาษาไทย
ใช่
ใช่ใช่
กับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ เราไปแจมอะไรยังไงกับเขาบ้างคะเห็นมีคลิปออกมาอันนี้หมดหรือยังหรือว่ามีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ปล่อย
จริงๆเหมือนก็แค่เหมือน
เราเข้าไปต้อนรับปะใช่ไหม
ใช่แบบว่าเหมือนเขามาทัวร์ที่ตึกแกรมมี่ครับผมแล้วเราก็แบบตอนนั้นก็เราเรากำลังซ้อมกันอยู่เราก็เลยแบบออกมาแบบ
เป็นแฮมมี่ครับใช่
เขาเรียกอะไรมา
ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นครับใช่
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นก็คือเจอที่แกรมมี่อะไรที่เรา
ใช่ ใช่
ใช่
ไปญี่ปุ่นนี่เราไปทำอะไรกันยังไงกันบ้างคะ
ญี่ปุ่นที่เราไปมาหลักๆก็จะไปดูเอ่อ fan meet คอนเสิร์ต Treasure มาครับผมใช่ก็อันก็จะเป็นหลักๆเลยแล้วก็มีแบบว่าที่ทุกคนเห็นเลยครับแบบว่าได้ถ่าย challenge เต้นกับ Treasure มาด้วยครับ
เออเป็นยังไงบ้างพอแบบว่าคลิปออกไปโอ้โหคือฮาแบบทวิตเตอร์แตกมาก
ก็
ก็ตกใจเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเอาจริงก็เราด้วยความที่อย่างปักกี้หรือว่าปาล์มหรือพวกเราเองก็คือรู้จัก
ครับ
Treasure กันอยู่แล้วแล้วพอได้ไปเจอตัวจริงแล้วเขา nice มากน่ารักมากแล้วก็ อย่างตอนที่เราถ่ายคลิปด้วยกันเนี่ยครับเขาบอกว่า เฮ้ยค่อยๆนะค่อยๆนะเพราะตอนแรกอะผมกับเนถ่ายกับกับกับเอ่อ
เก่งมากแบบ
ตื่นเต้น
ฮา
ฮารุโตะ
ตื่นเต้นค่ะ
คุณฮารุโตะก่อนแล้วก็เราตื่นเต้นมากแล้วแบบเราถ่าย take สอง take แรกปุ๊บแล้วแบบเกร็งแล้วเขาดูคลิปเขาบอกว่าอ๋อ chill chill chill
คือดูออก เลยว่าพวกเราแบบว่า
chill it's okay it's okay ใช่แล้วเราก็ยิ่งเราเกรงใจเขาด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เขาน่ารักมากครับ
เก่งมากใช่ไหม อ่าฮะเอาคนอื่นนะคะรู้สึกยังไงบ้างใครเป็นแบบว่าแฟนตัวยง
ครับ
TREASURE บ้างเนี่ย
ผมเองครับตอนนี้
ว้าวปักกี้เลย
ปักกี้ก็คือเหมาทั้งเกาหลีเกาหลีแล้วก่อน
ผมผมเอ่อไม่ไม่ครับไม่เหมาหรอกครับพี่ก็แบบว่า ดีใจครับดีใจแบบว่าผมว่าน่าจะเป็นความฝันของแบบถ้าสมมติใครเป็นแฟนคลับแล้วเราเราแบบว่าได้อยู่กับศิลปินแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
อย่างของผมพอพอไปถึงปุ๊บผมรู้สึกว่าเออแบบว่าเขาเขา nice มากจริงๆเหมือนที่พี่จังบอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแล้วผมอ่ะดันเต้นผิดเยอะด้วยเพราะว่าตื่นเต้นครับเข้าใจนะเราแบบเออเราอยู่ใกล้ๆเราก็ตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงปุ๊บก็เต้นผิดบ้างอะไรบ้างเขาบอกว่าอุ้ยอยู่ไม่ต้องกลัวเต้นเต้นไปเลยเต้นผิดไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เหมือนเขาก็แบบบอกว่าแบบไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าอยู่เต้นผิดเอาใหม่ได้เราจะต้องเอาแบบ the best take ที่ดีที่สุดออกไปทั้งของเราแล้วก็ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
สรุปกี่ take
ของผมกับปาล์มเยอะอยู่ครับ มีทั้งสลับ blocking มีอะไรกันเต็มไปหมดเลยใช่ครับ
อ่า ของใครได้เร็วสุด
แล้วพวกผมนะฮะ
เออใช่เพราะเราซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดี
เราเตรียมตัวมาดี
เออ
ใช่ใช่
จากดูดูดูแบบว่าขิงเนอะขิงเนอะ
เรามา <laughs> เตรียมตัวดีทุกคนครับผมแต่ว่าอยู่ที่ความตื่นเต้นแล้วนะฮะตอนนั้นว่าใครเป็นแฟนตัวยงเนี่ยก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ใช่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  ใช่ใช่ เออ
เหมือนช่วงนี้เราก็คือแบบงานแบบงานเยอะมากงานเยอะไม่พักเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่อย
ก
เวลาต้องไปขึ้นแต่ละ
็
stage อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังเหมือนเดิมครับที่แบบเวลาเรามี stage ไหนแล้วก็แบบต้องซ้อมก่อนอย่างน้อยเป็นครั้งหนึ่งอะครับแบบต้องซ้อมทุกอย่างให้เห็นภาพรวมก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ รู้สึกดีใจครับที่แบบถึงเราจะมีงานแบบติดกันเรื่อยๆครับแต่แฟนคลับก็แบบตามไปเชียร์ตลอดครับอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนคลับแบบสู้
ไปตลอด
อย่างอย่าง
สู้มากครับ
เราเราต้องคิดแบบว่าโชว์แบบใหม่ๆตลอดไหมเวลาที่จะต้องไปแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนๆบางทีก็หน้าเดิมตามเราไปทุกที่เนาะเดี๋ยวเขาจับทางได้ปะ
จริงๆจริงๆผมว่าเรามีงานทุกวันนะครับโชว์ใหม่ก็น่าจะออกมาเป็นล็อตๆสามเดือนทีอะไรฮะน่าจะมีเวลาซ้อมอยู่ครับผมใช่
แต่เรา
อันนี้คือบอกแฟนๆให้เตรียมใจใช่ปะ
ครับบอกพี่ด้วยเหมือนกันฮะ
หรือว่าโชว์มันปรับเปลี่ยนไปตามขนาดเวที
จริงใช่แล้วก็แล้วก็
ใช่ใช่แต่
energy แต่แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันใช่
แล้ววันนี้ล่ะ energy วันนี้
วันนี้เราเราด้วยความที่
ดีๆครับ
เช้า
งาน
และดีเลยครับ
เช้า
มันเป็นงานแบบว่า
energy กำลังเรียบร้อยอยู่แล้วตอนนี้
มันเป็นงานแบบว่างาน
ครับ
grand มีความแบบเรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยให้เหมาะสมกับไอคอนสยามเรามาเต้นก็จะแบบ
ใช่ ใช่เราต้องทำตัว สงบเสงี่ยม ใช่เมื่อกี้ทำให้ดูหน่อยดิถ้าถ้าแบบเต้นเต้นแบบว่าเมื่อกี้ทำให้ดูว่าถ้าเราเต้นแบบอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่เยอะๆผู้บริหารเราจะเต้นยังไงวันนี้
ๆเออเรียบร้อย เออสมมติว่าปกติเราเป็นอย่างนี้ครับ and now right now ใช่ไหมครับพอเราเรียบร้อยเราต้องเริ่มจากอย่างนี้ก็จะเป็น
นะเออแล้ววันนี้ and now like now แล้วไอ้ is I or die อะ
อย่างเงี้ย อ๋อ อิสราเอลได้ก็พอเรียบร้อยใช่ไหมครับก็ต้อง
is
ใส่เข็มขัดครับ
it's right or die เขามันแค่ชนะ
อ๋อได้
เออก็คือจะเป็นอีก
เฮ้
feel หนึ่งเลยต่อหน้าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะแล้วจากนี้เราจะมีงานอะไรให้แฟนๆติดตาม
ครับ ใช่ครับ อืมจริงๆมีงานทุกวันเลยครับแต่ว่าที่ใหญ่ๆเลยก็น่าจะเป็น
งานมีงานทุกวันเนี่ย
Big Mountain ครับผมใช่ปีนี้ได้ขึ้น
ใช่
stage ใหญ่ด้วยครับผม
แล้วเราก็ปีที่เราก็ไปนี่ใช่ไหม
พี่เราก็ไปครับและอยู่ Block Stage ครับผมใช่ปีนี้ก็ได้ขึ้นอะไรครับวัวเลย ไม่ใช่วัวตอนแรกจะเรียกขาว <laughs> เออ
โอ้จริงเหรอ อ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งไกลนะเราเนี่ยเออ
วัว stage เลยครับ
เป็นเกียรติมากครับที่อืมเขาให้โอกาสเราขึ้นไปข้างบน
ใช่ ครับ
นะ
ขึ้นไปข้างบนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบน
ขึ้นไปบน
ถ้า stage
ขึ้นไปบน
เวที
ใหญ่อย่างนี้ปักกี้จะโชว์บินสูงอีกหรือเปล่า
stage บน stage
อ๋อมันอาจจะมีมากกว่าบินสูงก็ได้นะพี่
ใช่เราเตรียมโชว์ใหม่ไปฮะ
เออ
ตีลังกาเลย
อาจจะเป็นไปได้ครับหรืออาจจะไม่ได้มีผมบินแค่คนเดียว
ครับ
โอ้
เออ
ไม่ใช่พี่แน่ๆ
จะบินทั้งค่ายเลย
จัง
ครับ
พระเอก เอ็ม วี
ค่ะ
เออยังไงซิเรา
เพลงเอ็ม
อืม
วี เหรอครับผมก็ ครับแต่เอาจริงเป็น เอ็ม วี แรกของชีวิตเลยด้วยซ้ำไปที่แบบว่าได้มีโอกาสได้ไปเล่นเป็นพระเอก
อืม
เอ็ม วี ครับผมแล้วก็
อืม
ได้เล่นกับอ่าเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้วงแบมครับก็น้องๆน่ารักมากเพลงเพราะมากแล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ็ม วี ปล่อยมาอีกภายใน เขาไม่รู้เขาบอกได้หรือเปล่าแต่ว่าเราเราใช่ <laughs> ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับพระเอกหน้าใหม่คนนี้นะฮะฝากพี่ๆทุกคน
เอาละเอาละเอาละ ครับ
เดี๋ยวค่อยเอ็ม วี คนแรกแล้วเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วนะ
เอ็นดู
ครับถ้าเกิด
อุ้ยผมคนนี้เขามีอยู่แล้วฮะ
ถ้าเกิดค่ายไหนสนใจพวกผมพร้อมเล่นอยู่นะครับนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
พวกผมสี่
<laughs>
สี่คนยังว่างครับผมใช่
คนยังว่างอยู่นะครับผมอ่า
อ่ะโอเคฝากให้แฟนๆติดตามงานของพวกเรากันดีกว่าค่ะ
ครับผม ก็เร็วๆนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้แล้วนี่
ใช่
ใช่
<laughs> พรุ่งนี้แหละครับ
วันที่พรุ่งนี้นะครับผมก็จะมี เอ็ม วี เพลง Bounce ปล่อยออกมานะครับผมก็เป็น
โอ้
เอ็ม วี ที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็เราคอยมานานมากเนาะถ่ายทำแล้วก็เตรียมตัวทุกอย่างมานานมากอยากให้ทุกคนได้ดูมากๆจริงๆครับผมแล้วก็
ใช่ครับ ครับผม นี่ครับแล้วก็ฝากด้วยครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับเรามาเขาน์ดาวน์กันที่งานนะครับผม
Amazing Thailand
Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่
ไม่ใช่
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ผมกลัวพูดสลับคำอะ
ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าธันวา
เอา ยี่สิบเก้าธันวานี้นะครับมาร่วมสนุกไปกับวันปีใหม่กับพวกเรา
สิบเก้าธันวา
เพอร์เซส แล้วก็ศิลปินอีกมากมายที่ทาง ICONSIAM จะเตรียมมานะครับผมอ่า
ใช่ครับพวกเราก็จะมีแบบว่า
โอเคนะคะเดี๋ยว
งาน festival ต่างๆ แล้วก็ตามงานอะไรต่างๆ ก็ฝากทุกคนติดตามได้ทางช่องทาง Official ของเราได้เลยทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ครับผม
โอเคนะคะเดี๋ยวพี่ๆนักข่าว
ขอบคุณ
insert ก่อน
ตรงกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องมีค่ะภาพนิ่งนะ
ตรงนี้นะคะ
ต่อไปของกล้องนี้นะครับ รูปนะครับ โอเคครับ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยว insert กล้องนี้หน่อยค่ะขอกล้องนี้ค่ะ กล้องบนข้างหลัง กล้องบนตรงกลางค่ะ ทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อย อ่ะกล้องไหนต่อคะ อ่ะกล้องนี้ยกมือนะคะกล้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายภาพด้านหลังเลยค่ะ
ครับ
นี่ของกันไหม